คุณคิดว่า CEO คนนี้เกลียดคนพาซอสเซียลทุกอย่าง แต่วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจเขาสั่น และเอกสารในมือเธอกำลังซ่อนความลับที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณพร้อมจะรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป CEO ของบริษัทใหญ่ที่สุดในเมือง เป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ทำตัวเกินฐานะ เรียกง่ายๆว่าเกลียดพวกพาซอสเซียล ทุกครั้งที่มีคนพยายามอวดร่ำรวยหรืออวดดี เขาจะเบือนหน้าหนีทันที แต่วันนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในสำนักงาน เธอสวมชุดเรียบง่าย แต่ท่าทางมั่นใจจนสะดุดตา CEO หันมามองทันที แม้ใจเขาจะพยายามไม่สนใจ ห้องสัมภาษณ์เต็มไปด้วยกลิ่นกาแฟ และเสียงคลิกของคีย์บอร์ดจากพนักงานด้านนอก เธอยืนตรงหน้าตรง มือวางพาดบนโต๊ะไม้ขัดเงา สายตาเธอมองตรงเข้าตาเขา อย่างกับอ่านทุกความคิด เขาพยายามทำหน้ามุ่งมั่น แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกคำตอบของเธอ เหมือนโดนเสกให้เขาฟังแล้วต้องพยักหน้า และแล้ว เมื่อเธอเอ่ยคำตอบสุดท้าย เขารู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัว ทุกเสียงรอบตัวเงียบลง แสงไฟเหนือโต๊ะทำงานส่องลงบนเธอ ทำให้รายละเอียดเล็กๆ บนใบหน้าเธอโดดเด่น ดวงตาเธอมีแววลึกลับและรุนแรง เหมือนซ่อนความลับบางอย่างไว้ เขาเผลอสูดหายใจลึก ก่อนจะสังเกตว่ามือของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย ความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัส ความตึงเครียดที่เข้ามาแทนที่ความมั่นคง เขาต้องพยายามเรียกสติกลับมา แต่สายตาของเธอยังคงจับจ้อง ราวกับเห็นทุกสิ่งที่เขาพยายามซ่อน และทันใดนั้น เธอรอยยิ้มบางๆ ที่ทำให้เขารู้สึกทั้งอุ่นใจและหวาดกลัวไปพร้อมกัน ความเงียบกินพื้นที่ห้อง เขาแทบไม่กล้าขยับปาก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความตื่นเต้น หรือบางทีอาจเป็นความหวาดกลัว ที่เขาเองก็ยังไม่เข้าใจ CEO พยายามเก็บอาการ แต่ทุกครั้งที่สายตาเธอสบกับเขา เหมือนถูกจับผิดทุกความคิด เขาแทบลืมหายใจ และหัวใจกลับเต้นแรงผิดปกติ เธอยังคงยืนตรง มือเรียววางบนโต๊ะ นิ่งสงบแต่แฝงพลังบางอย่าง คำตอบของเธอช่างชัดเจน แต่ก็เต็มไปด้วยปริศนา คุณมีประสบการณ์การจัดการทีมแบบนี้หรือไม่ เสียงเขาเบาลง เหมือนกลัวว่าคำตอบของเธอจะเปิดเผยบางสิ่ง เธอยิ้มเพียงเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยเสียงนุ่มแต่หนักแน่น ฉันเรียนรู้เร็วและพร้อมรับทุกความท้าทาย คำตอบนั้นธรรมดาในเชิงคำพูด แต่พลังที่ซ่อนอยู่ทำให้ CEO สะดุ้ง ราวกับมีใครเข้ามาในใจเขาโดยไม่บอกล่วงหน้า เขารู้สึกเหมือนโลกภายนอกหยุดหมุน เสียงเครื่องปรับอากาศ เสียงนาฬิกา แม้แต่เสียงฝีเท้าในทางเดิน เหมือนถูกกลืนหายไป แล้วเธอก็เอียงหน้า ดวงตาเปล่งประกายแปลกประหลาด เธอพูดด้วยน้ำเสียงเบา แต่คำพูดนั้นกลับก้องอยู่ในหัวเขา บางที สิ่งที่คุณคิดว่าควบคุมได้ อาจไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณเข้าใจ คำพูดนั้นทำให้ CEO หยุดนิ่ง มันเหมือนสะท้อนสิ่งที่เขาพยายามซ่อน ความไม่มั่นคงที่เขาไม่เคยยอมรับ ความรู้สึกหวาดกลัวที่แอบซ่อนลึกในใจ เขาเอนตัวพิงเก้าอี้ มือกำขอบโต๊ะแน่น รู้สึกถึงเหงื่อไหลซึม อากาศในห้องเหมือนหนาแน่นขึ้น กลิ่นกาแฟและกับกลิ่นไม้ขัดเงาทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออก และแล้ว เธอยื่นเอกสารสมัครงานให้เขา แต่ในสายตาเธอมีรอยยิ้มบางอย่าง ราวกับรู้ว่าเขากำลังสั่นคลอน เขารับเอกสารนั้นด้วยมือสั่นเล็กน้อย สายตาของเธอไม่ละจากเขา เหมือนเธอรู้ทุกความคิดและความลับ CEO รู้ตัวทันทีว่า เขาไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อน ความมั่นใจที่เคยมี ตอนนี้สั่นไหวจนแทบจะหายไป เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ และทำไมเขาถึงรู้สึกทั้งช็อกและดึงดูดในเวลาเดียวกัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่เขาไม่ยกหู เพราะจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความรู้สึกไม่สบายใจ และแรงดึงดูดที่ไม่อาจอธิบายได้ ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่า ไม่เพียงแต่เธอจะเปลี่ยนมุมมองของเขาเกี่ยวกับคนอื่น แต่เธอกำลังเปลี่ยนโลกภายในของเขาไปตลอดกาล หลังจากหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง CEO ยังคงจับเอกสารในมือแน่น สายตาของเธอยังคงจ้องมาที่เขา เหมือนกำลังส่องเข้าไปทุกซอกมุมของหัวใจ ความสงบที่เคยเป็นตัวตนของเขา เริ่มสั่นคลอนอย่างแรง และร่างกายของเขาก็ตอบสนองโดยไม่ทันรู้ตัว มือเริ่มเย็นชา หัวใจเต้นแรงจนแทบกระเด้งออกจากอก และเหงื่อซึมตามแนวกราม เธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเล็กๆ แต่แฝงความรุนแรงบางอย่างทำให้ CEO รู้สึกทั้งดึงดูดและหวาดกลัว เขาพยายามพูด แต่เสียงเขากลับแหบพร่า คำพูดแทบไม่ออกมา คุณเหมือนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน เขาพูดเสียงเบา และทันใดนั้น เธอเลื่อนเอกสารไปบนโต๊ะ โดยไม่ละสายตา ราวกับท้าทายให้เขาเปิดใจ เมื่อเขาเริ่มอ่านเอกสาร หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ ในเอกสารนั้น ไม่ได้มีแค่ประวัติการทำงานและการศึกษา แต่มีข้อความบางส่วน ที่เหมือนเขียนโดยเธอเอง บอกถึงความคิดของเขา และความลับลึกที่สุดที่เขาไม่เคยบอกใคร CEO รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย สมองเขาพยายามประมวลผล แต่ไม่สามารถเข้าใจได้ ทำไมเธอถึงรู้ทุกอย่าง และทำไมเขาถึงรู้สึกทั้งหวาดกลัว และดึงดูดในเวลาเดียวกัน เสียงนาฬิกาในห้องดังขึ้น แต่เขาไม่ได้ยิน ความคิดของเขาถูกกลืนด้วยความตึงเครียด และแรงดึงดูดที่ทำให้เขาแทบขยับไม่ได้ คุณต้องการอะไรจากผม เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่น และเธอตอบเพียงคำเดียว เพื่อให้คุณรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้ กลับไม่สามารถควบคุมได้เลย คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดทำให้ CEO ล้มตัวลงบนเก้าอี้ ร่างกายสั่นสะท้าน และหัวใจเขารู้สึกเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ สายตาเขาเบิกกว้าง จิตใจเต็มไปด้วยความตกใจและความสับสน เขาอยากลุกขึ้น แต่เหมือนร่างกายถูกตรึงด้วยพลังบางอย่าง ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และทุกเสียงรอบตัว เหมือนถูกยกออกจากโลกจริง เหลือเพียงเธอ และความจริงบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพบ เธอค่อยๆยิ้มอีกครั้ง แววตาของเธอเยือกเย็นแต่ทรงพลัง ทำให้ CEO รู้ทันทีว่า ชีวิตของเขาหลังจากวันนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ และบางทีอาจไม่สามารถหลบหนีได้ CEO นั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สายตายังคงจับจ้องเธอ แต่หัวใจเขาเต้นรัว ราวกับจะทะลุอกออกมา และเหงื่อยังคงซึมตามแนวกราม เธอเองขอ รอยยิ้มเล็กๆยังคงปรากฏ ดวงตาของเธอเปล่งประกาย เหมือนรู้ทุกการตัดสินใจในใจเขา และทุกความลับที่เขาพยายามซ่อนไว้ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวฉัน เธอพูดช้าๆ แต่ทุกคำพูดเหมือนมีแรงดึงดูด ทำให้ CEO รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงเวทบางอย่าง เขาพยายามรวบรวมสติ แต่ร่างกายเขาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง มือสั่นจนไม่สามารถจับเอกสารได้มั่นคง ความคิดของเขาปั่นป่วน ระหว่างความหวาดกลัวและความสนใจ และทันใดนั้น เธอเลื่อนมือมาที่เอกสาร แต่ไม่ให้เขาอ่านต่อ เพียงแต่สบตาเขา และถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความจริงทั้งหมด CEO กลืนน้ำลาย เขารู้ทันทีว่าคำตอบนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขา ทุกการควบคุมที่เขามี ทุกอำนาจและความมั่นใจที่เขาเคยถือครอง อาจสูญสลายไปทันที หากเขาตัดสินใจเปิดเผย เขาเงียบไป หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง ทุกวินาทีเหมือนหยุดหมุน และความตึงเครียดในห้องสูงจนแทบหายใจไม่ออก เธอยื่นมือไปใกล้เขา ราวกับเชื้อเชิญ เพียงแค่คุณยอมรับสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ คุณจะเห็นทุกความจริงที่ซ่อนอยู่ CEO ยืนนิ่ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว แต่ในความมืดมิดนั้น ก็มีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เขาไม่อาจละสายตาไปจากเธอได้ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่ความมั่นคงหรืออำนาจ แต่เป็นความลึกลับที่ทรงพลัง และเขาก็รู้ทันที ว่าตั้งแต่วันนี้ไป ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ร่างกายเขาสั่นราวกับถูกไฟฟ้าช็อต และทุกสิ่งรอบตัวเหมือนละลายไป เหลือเพียงเธอ และความจริงที่รอคอยให้เขาเผชิญ และในวินาทีนั้น CEO ตัดสินใจ จะเปิดเผยเอกสารทั้งหมด พร้อมกับเปิดใจรับสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเข้าใจ เขารู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปสู่ชีวิตเดิมอีกแล้ว เธอเพียงยิ้มเล็กๆ และก้าวถอยออกไปช้าๆ ทิ้งให้เขาอยู่กับความตึงเครียดและความระทึกใจ แต่ในความเงียบของห้อง CEO รู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่ทำให้เขาไม่เพียงตกใจ แต่ตื่นเต้นจนแทบลืมหายใจ และทันใดนั้น ความจริงบางอย่างในเอกสาร เริ่มเผยออกมา ความลับที่เขาไม่เคยรู้ ความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน และเขาต้องเลือกระหว่างอำนาจของเขา กับสิ่งที่หญิงสาวลึกลับนี้นำเข้ามาในชีวิต CEO นั่งตัวแข็งอยู่บนเก้าอี้ สายตายังคงจดจ้องเอกสารที่เธอให้ แต่ทุกตัวอักษรบนกระดาษ เหมือนเปล่งแสงส่องตรงเข้าตาเขา เผยให้เห็นความลับและความจริงที่เขาไม่เคยรู้ ในเอกสารนั้น มีบันทึกเกี่ยวกับบริษัท แต่ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือรายงาน มันคือแผนการบางอย่าง ที่เขาเองไม่เคยถูกบอก และข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเอง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ร่างกายสั่นระริก และความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นรวมกัน ราวกับอยู่บนขอบหน้าผาที่สูงที่สุดในชีวิต เธอก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเธอเข้มขึ้น และเสียงของเธอดังก้องในหัวเขา นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ สิ่งที่คุณพยายามควบคุมมาตลอด ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป CEO สูดหายใจลึก พยายามประมวลผลทุกสิ่ง แต่สมองเหมือนระเบิดจากข้อมูลและความตึงเครียด เขาพยายามยกมือขึ้น แต่ไม่สามารถหยุดการสั่นของร่างกายได้ แล้วจู่ๆ เอกสารหนึ่งร่วงหล่นลงพื้น กระดาษกระจายเต็มโต๊ะ และภาพบางอย่างปรากฏให้เขาเห็น ภาพที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพบ เป็นภาพเหตุการณ์ในอดีตของบริษัท ที่เชื่อมโยงกับตัวเขาเองและหญิงสาวตรงหน้า CEO รู้ทันทีว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เพียงการสัมภาษณ์งาน นี่คือการทดสอบ ทดสอบจิตใจและความคิดของเขา ทดสอบความมั่นคงและอำนาจที่เขาเคยถือ เขาพยายามลุกขึ้น แต่ขาเขาแทบไม่ยืน ทุกความรู้สึกตึงเครียดรวมตัวกันจนร่างกายแทบยอมแพ้ และในความเงียบมืดของห้อง เธอเพียงยืนมองเขา พร้อมรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความลึกลับ คุณเลือกได้ เธอพูดเบาแต่หนักแน่น คุณจะปฏิเสธและกลับไปสู่ชีวิตเดิม หรือยอมรับความจริงและก้าวสู่สิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจมาก่อน CEO มองไปรอบตัว ทุกอย่างเงียบสนิท แม้เสียงลมผ่านหน้าต่างก็เหมือนไม่มี และทุกความคิดของเขากำลังต่อสู้กับความตึงเครียดและความกลัว เขาปิดตาลง และสูดหายใจลึกที่สุดในชีวิต ทุกความมั่นใจและอำนาจเก่าที่เคยมี เหมือนถูกเธอลบออกไป และแทนที่ด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็มีความรู้สึกบางอย่าง ที่ดึงเขาไปข้างหน้า ราวกับเรียกให้เผชิญกับสิ่งที่ซ่อนอยู่ เมื่อเขาเปิดตาอีกครั้ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป สายตาของเธอเต็มไปด้วยความท้าทาย และในวินาทีนั้น CEO รู้ตัวว่าเขาได้เข้าสู่โลกใหม่ โลกที่ไม่สามารถหวนกลับไปสู่ความมั่นคงเดิมได้อีก เขาเอื้อมมือไปหยิบเอกสารอีกครั้ง ใจเต้นรัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และเธอเพียงยืนรอ เฝ้าดูเขาเผชิญกับความจริง ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ ในที่สุด CEO ตัดสินใจ เขาไม่ปฏิเสธอีกต่อไป เขาจะเผชิญทุกความจริง และก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับความไม่แน่นอน พร้อมกับหญิงสาวลึกลับตรงหน้า ผู้ซึ่งทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน และเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล CEO ยืนขึ้นอย่างช้าๆ มือยังคงกำเอกสารแน่น หัวใจเขายังเต้นแรง และทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด หญิงสาวลึกลับก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเธอจับจ้องเขา เต็มไปด้วยความเข้าใจและท้าทาย รอยยิ้มของเธอเหมือนแผนการที่ซ่อนอยู่ แต่ก็มีเสน่ห์ที่ทำให้เขาไม่สามารถละสายตาได้ คุณเลือกแล้วใช่ไหม เธอถามเบาๆ แต่ทุกคำพูดเหมือนมีแรงดึงดูด ทำให้ CEO รู้สึกว่าเวลาหยุดหมุน เขากลืนน้ำลาย และพยักหน้าอย่างช้าๆ ผมพร้อมเผชิญความจริงทั้งหมด เสียงเขาแหบพร่าแต่มั่นคง เธอยิ้มกว้างขึ้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพอใจและลึกลับ แล้วค่อยๆ วางมือบนไหล่เขา ความอบอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย แต่ก็แฝงไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้เขารู้สึกช็อก ทันใดนั้น แสงไฟในห้องสว่างจ้า เอกสารบนโต๊ะลอยขึ้น ราวกับถูกแรงลึกลับดึงขึ้น ภาพและข้อความในเอกสารเปลี่ยนไป เผยให้เห็นความลับที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาจะจินตนาการ CEO รู้สึกถึงแรงกระแทกในใจ ความมั่นคงและอำนาจที่เขาเคยถืออยู่ ตอนนี้หายไปแทบหมด แต่ในความสับสนและช็อกนั้น กลับมีความตื่นเต้นบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนเขาได้เจอโลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและพลัง เธอยื่นมืออีกครั้ง ราวกับชักชวนเขาไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยมีใครก้าวผ่าน คุณพร้อมจะก้าวไปกับฉันไหม เสียงเธอนุ่มแต่ชัดเจน และแรงดึงดูดนั้นทำให้ CEO ไม่สามารถปฏิเสธได้ เขายืนมองเธอ หัวใจเต้นรัว มือยังคงสั่น แต่ครั้งนี้เขาไม่กลัว เพราะเขารู้แล้วว่า บางครั้งการเผชิญความจริง แม้เจ็บปวดและหวาดกลัว ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง CEO พยักหน้าอีกครั้ง สายตาเขาแน่วแน่ และร่างกายของเขาพร้อมที่จะก้าวเข้าไป พร้อมกับหญิงสาวผู้ลึกลับ ผู้ที่ทำให้โลกทั้งใบของเขาสั่นสะเทือน และทิ้งความมั่นคงเก่าไว้เบื้องหลัง เมื่อทั้งคู่ก้าวออกจากห้อง อากาศรอบตัวเหมือนเปลี่ยนไป เสียงรอบตัวค่อยๆ ชัดเจนขึ้น แต่ในใจ CEO ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ความตื่นเต้นความกลัว และความลึกลับทั้งหมด รวมกันกลายเป็นพลังบางอย่าง ที่ทำให้เขาพร้อมเผชิญทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ และในวินาทีนั้น CEO รู้ตัวแน่ชัด ว่าชีวิตของเขาได้ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลโดยหญิงสาวคนหนึ่ง ผู้ที่เข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด และทำให้เขาเรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้ กลับไม่สามารถควบคุมได้เลย โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แต่สำหรับ CEO ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เขาได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความท้าทายที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีทางย้อนกลับ หลังจากก้าวออกจากห้องสัมภาษณ์ CEO และหญิงสาวยืนอยู่บนระเบียงชั้นสูง สายลมเย็นพัดผ่าน พัดกระชับผมของเธอและเสื้อสูทของเขาทำให้ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่ง แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนบนตึกสูงรอบตัว ท้องฟ้าเป็นสีทองอมส้ม ทุกสิ่งเงียบสงบ แต่ในใจของ CEO ความตึงเครียดและความตื่นเต้นยังคงอยู่ แต่ตอนนี้ผสมกับความสงบบางอย่าง เธอหันมามองเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนคำตอบที่ไม่ต้องเอ่ยก็เข้าใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณเองแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่ม แต่มั่นคงและเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น CEO สูดลมหายใจลึก และรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเอง พลังที่เกิดจากการยอมรับความจริง และการพร้อมเผชิญทุกสิ่งที่ไม่คาดคิด เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป แต่ครั้งนี้เขาไม่กลัว พวกเขามองออกไปยังเมืองเบื้องล่าง แสงไฟเริ่มส่องสว่าง รถยนต์และผู้คนเคลื่อนไหวไปมา โลกยังคงหมุนไปตามเดิม แต่สำหรับ CEO ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาหันไปมองเธออีกครั้ง และรอยยิ้มของเธอเหมือนคำสัญญา ว่าทุกความลึกลับและความท้าทาย จะเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เขาเติบโต CEO ยิ้มตอบเธอ อย่างมั่นใจ และในใจเขา รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เขาจะพร้อมเผชิญ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และโลกใหม่ที่เธอนำเข้ามาในชีวิต สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง และเรื่องราวของ CEO กับหญิงสาวผู้ลึกลับ จบลงด้วยความสงบ แต่เต็มไปด้วยความหวัง และความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่รออยู่เบื้องหน้า